สวัสดีครับ วันนี้นะครับบาสมาอยู่ที่บ้านแม่ภูมินะครับ วันนี้เรามาทำเมนูอะไรกันนะครับ เดี๋ยวจะลงสูตรให้ด้วยนะครับผม วันนี้เราทำเมนูอะไรครับคุณแม่
น้ำพริกข่าจ้า แสนอร่อย
ใช่ครับน้ำพริกข่าหอมมากเลยแล้วในเมนูนี้นะครับก็มีแต่สมุนไพรเลยนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
ไล่โควิด
ไปเตรียมวัตถุดิบกันเลยครับ มีข่านะครับ เอาไปตำหรือไปซอยนะครับ กระเทียมครับ หอมแดงนะครับซอยแล้วนำไปเจียวนะครับ
เจียวหอม เจียวกระเทียม คั่วข่าจ้า
เมื่อเจียวเสร็จแล้วนะครับนำขึ้นมาพักไว้ให้เย็นนะครับ ทั้งกระเทียมและทั้งหอมแดงเลยนะครับ เสร็จแล้วนำข่าที่เราเตรียมไว้นะครับ ลงไปคั่วนำไปผัดในกระทะนะครับ แล้วปรุงรสตามชอบเลย ใส่พริกป่นครับ น้ำตาล เกลือ ผงปรุงรส หรือใครชอบนัวก็ใส่ผงนัวตามลงไปด้วยนะ เสร็จแล้วชิมเอาที่ชอบเลย แล้วก็ผัดให้แห้งครับ ทิ้งไว้ให้เย็น สามารถบรรจุใส่กระปุกเข้าตู้เย็นไว้กินได้นานเลยนะครับ ลองทำดูนะครับ ง่ายๆนะครับ อร่อยมาก